สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการพี่น้องตีกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะรายการก็จบลงตรงนี้เลย
โอเคประมาณนี้
ชกกันฟูอย่างนี้เลยครับเอาล่ะวันนี้เราก็อยู่กับ
โคตรเย่โอ้
deck ยาโดคิงนะครับจู่โจมครั้งเดียวนะครับแล้วก็พี่ฟ้าอยู่กับ
ยังหาบาชาโม่ไม่เจอเลยบาชาโม
ชาโม
่
จู่โจมต่อเนื่องนะครับ
ต่อเนื่อง
นี่บาชาโมเอ้ยไม่ใช่ยาโดคิง
ในยูคิง
จู่โจมครั้งเดียว
นี่บาชาโม่
จู่โจมต่อเนื่องนะครับ
นี่แสงย้อน
ซึ่งวันนี้ปู่ก็จะขับยาโดคิงนะครับแล้วก็พี่ฟ้าก็จะขับบาชาโม
บาชาโม่
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดสู่ภาพมุมบนกันเลยนะครับ
เย่
เอาละครับตอนนี้เราก็ตัดเข้าสู่ภาพมุมบนนะครับเราก็วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับฟ้าอยู่ในฝั่ง deck บาชาโมนะครับแล้วก็ปู่อยู่ในฝั่ง deck ยาโดคิงนะครับ ก็พาย shuffle ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ผ่าน shuffle
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับพาย shuffle ก่อนนะครับ
เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่า deck ฉันเนี่ยเป็น deck ไฟไม่ใช่หรอวะ
ใช่
แล้วทำไมคาซึมิหนักมาไงเนี่ย
<laughs>
ฮะ
แค่อยากใส่เฉยๆ
อยากใส่เฉยๆด้วย คนเราอ่ะ
ไม่ได้ใช้นาน
กลัวไม่ได้ใช้นานก็เลยต้องเอามาใส่
ใช่เอามาใส่เฉยๆตอนแรกว่าจะใส่ทาเคชิ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เพลินเจอคาซุมิก่อนก็เลยใส่คาซุมิ
เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
แค่นั้นแหละ
โอ้ ไม่ได้จริง
เปล่าหรอกจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วเราจัดบานะไง จำได้ไหม
อ๋อ จำได
จับบานะคู่กับคาแม็กไง
้ อ๋อก็เลยเอามาเหมือนเดิมเลย
เปล่าล้อเล่นคาแม็กมัน deck พี่ฟูสลีปมันเป็น
เออไง
เปล่าครั้งที่แล้วมันก็สลีปมันเป็นสายฟ้ามันก็ไม่ได้เป็นน้ำ
อ้าว เฮียผีหลอก
<laughs> แต่รอบนี้เพิ่นหยิบ deck คาซุมิมาพอดีก็เลยจัดคาซุมิก็ได้ ได้3ฟ้า แล้วก็วันนี้นะครับ พี่ฟูเริ่มก่อน
นี่ยังได้ถอยแค่สองอีก
คืออยากจะบอกว่า deck ฝั่งเนี้ยทั้งสองฝั่งมันเป็น deck EVO ทั้งคู่นะครับ deck ก็เลยต้องการการเริ่มก่อนทั้งคู่
ตัดก่อน เป็นมารยาท
มา
ตัดงี้ด้วย
อันนั้นเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับ4 5 6
ปากเสีย
<laughs>
คนไรปากเสีย
สวย สวยพี่สวย
ก็สวยแหละ
สวยพี่สวย
ก็สวยเลยมั้ง
ปู่ได้ EVO ก่อนนะครับสวยพี่สวยนะครับนี่
อือหือมันสวยจริงๆด้วยมันสวยกว่าเราเยอะเลย เรานี่มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จัว สวยพี่สวยนะครับ ติดจี้ก่อน ติดจี้เสร็จปุ๊บ
อืม
เครื่องหอมครับ
อืม
เอานี่มานะครับ เลดปุ๊บ ไม่ใช่อย่าพึ่ง เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนเอานี่มาครับ เอาโดคูร็อกมา
อืม
เสร็จปุ๊บยังไม่จบ
ยังไม่จบอีก
ควิกบอล
อ่ะ
เอาค้างคาว
งอ
ค้างคาวจ้า
ไม่ให้ใช้
ไม่ได้
ไม่ใช่
ฉันจะใช้
ไม่
ฉันจะใช้
ไม่แบ่ง
จะกลายเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าไม่เกี่ยว
ฝากฟ้าด้วย
อ้าว
งอ
กระโดดลงมาจั่ว5ใบ
จั่ว5ใบ
แล้วผ่านเลย <laughs> ผ่านแล้ว
อืม
ผ่านแล้ว
อ่ะไปต่อ ตาเรา โอเค มา ควิก
ควิกแล้วครับ
ลูกปลาลูกปลา
มาแล้วครับเราก็ต้องตั้งด้วยลูกปลาฝั่งนี้ก็ตั้งด้วยหมาด้วยกบนะครับ
ลูกปลา
ถือเป็นการต่อสู้ที่ใกล้เคียง
ไม่เห็นจะใกล้
ทั้งปลาทั้งกบ
จีจี้
เอาว่ะตีก่อนด้วย50
ใช่ตีก่อน50
การโจมตีของเจ้าน่ะมันช่างเบาบางนะ จั่ว <laughs> อีโว
ยับ
ชิม เครื่องหอมวิวัฒนาการ
งอ
ข้ามาแล้วโดคูล็อก ดูซิว่าเจ้าจะทนการโจมตีของข้าได้หรือไม่
เย้
เจ็บ20ว่ะ
จะ20
ไม่ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนมือ ฟับของ
มันโตแล้ว
ข้ามาแล้ว ยาโดคิงยังไงล่ะ
ไม่นะ
และยังไม่จบ
ไม่จบด้วย
เพราะข้ายังไม่ได้ติดจี้
ไม่นะ
ข้ายังไม่ได้ติดจี้ ข้าจะติดจี้ลงตรงไหนดี
อืม
ไม่เอาดีกว่าข้าไม่ติดก็ได้ รู้สึกติดไปสิ้นเปลืองจริงเลย ตี พลังโจมตี10บวกกับ20บวกกับ40นะครับเป็น50
เออ 50เลย
ใช่แล้วแล้วนั่นมึงติดเจ็บ20จากอะไรวะ
ตีผิด อ่ะ ก็แกทำอะไรฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันทำอะไรแกด้วยเหรอ ทำไมฉันถึงแกถึงเจ็บ20
ทำไมนะ
นั่นน่ะสิ turn ที่แล้วแกเป็น turn แรกของแกแล้วแกเจ็บได้ยังไง
ใช่แล้วทำไมฉันเจ็บล่ะ
ไม่ใช่แกวางผิดที่ฉันน่ะเจ็บ20ที่เอามาแปะตั้งหาก
อ๋อ
นี่อย่างนี้ ฉันชาร์จี้แล้วแกไปเจ็บฝั่งแกทำไม
อ๋อ อ๋อ เอาเมากาว
แล้วก็ฉันตีแกเจ็บ50เสร็จปุ๊บติดพิษ140
อ่ะ 104เออ มึน
หมื่นเอาละครับใกล้ตายแล้วครับฟ้าใกล้ตายแล้ว
ใช่ ใกล้ตายแล้ว
<laughs> เป็นไงล่ะความโหดของยาโดคิงครับน้องๆมีแค่นี้ก็โหดแล้ว
ใช่มือกูกวกมากเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ฉันจะทำยังไงดี
ถ้าผ่าน turn นี้แล้วไม่ยอมลงเจ้าจะตายนะรู้ไหม
ฉันต้องเลือกแล้วสินะ การสื่อสาร
ใช่แล้ว
บาชาโม
อ้าวก็มีนี่ก็ออกตันก็ได้นี่
ออกตันได้ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ซะหน่อย
เชด
ออกตันได้แต่หลังจากนั้นน่ะกูจะรู้ยังไง
ก็ต้องไอ้นี่แล้วงานนี้ก็ต้องหาอย่างอื่นมาสู้แล้ว แต่จริงมันถอยได้เลยนะฟรีๆนะฟ้า
อืม
เพราะว่ามันไอ้นี่อยู่แล้ว
อะไรเหรอ
มันใช้2G ถอยอยู่แล้ว
เออฉันถอยได้แล้วแต่ว่าอ๋อเอานี่มาดีกว่าฉันนึกออกแล้ว นี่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  อยู่ไหนเนาะ
ขอนี่สู้สุดใจ
ใช่ฉันจะเอาคอนี้มาใช้ อยู่ไหนเนาะ นี่เจอแล้วตกใจนึกว่าคอนี่มันจะอยู่ในไพรหมดก็กระไรอยู่
ไม่ธรรมดา
ปุ๊บนี่อย่าพึ่งนะ อ่ะสับเปลี่ยน
เอ้ยไม่ยอมเสียจี้ด้วยครับ
ไม่
จังหวะนี้พี่ฟ้าขึ้นมา
ฟึบนี่คอนี
แล้วคอนี้สู้สุดใจ
้สุดใจ 5 3 4 5
อีกใบหนึ่ง
6มันละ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  เตา ทิ้งลูกปลา
หาจี้ไฟ2ใบขึ้นมือ เป็นการรีดเด็กนะครับ
แทงไปก่อนนะลูก
เทิร์นหน้า ถอยไม่ได้อีกตาย ติดจี้ก่อนยังไม่ได้ติดจี้เลยแกน่ะ
ใช่ ฉันจะติดให้ใครดีเลยเนี่ย ติด เดี๋ยวนะ ติดนี่ ห่าน ตีไม่ได้
อย่างน้อยก็เทิร์นหน้าก็ติดอีกใบหนึ่งก็ถอยได้อยู่ดี ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะมือฉันก็เยียพอๆกับแกนั่นแหละ
โอ้แต่นายตีเจ็บชิบหายดิ
ตี 109เหมือนเดิมวางลงไปเหมือนเดิม ตี 50แล้วก็ติดพิษนะครับ104
แม่ เจ็บจุง กูจะเจ็บตายก่อนไหมเนี่ย
เอาละครับจัวครับจังหวะนี้ยังไง
เดี๋ยวนะ
อีโวก็หายนะฟ้า
ใช่
พิษอะ
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  โอเคอย่างนี้ก่อนก็ได้ช่างเชื่อม
เอาว่ะ แล้วทำไมไม่หาจี้มันอ๋อหรือมี2ใบอยู่แล้ว
ติด นี่ไงมี
ก็คำถามก็คือกลัวไม่จั่วได้จี้เหรอ จริงตอนแรกต้องหาจี้มาขึ้นมือก่อนดิ
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็จั่ว3ใบแฟบ
ใช่จั่วสามใบแป๊บแป๊บ
เอาว่ะ
ชุบนี่เห็นไหมบอกไม่ต้องกลัว
นี่คือส ละชีพเลยเหรอ
นี่กูข
ตีจี้หนึ่ง
นาดกูสละชีพเดี๋ยวออกตัน ช่วยกูก่อน
ออกตันหาว่ะ
หาอะไรก็ได้ที่เป็นจู่โจม
ครั้งไอ้ต่อเนื่อง
นี่ไงเราก็หยิบร่างโตได้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงเราก็หยิบร่างโตออกมา
เอ้ยไม่กลัวตาหน้าพี่ฟูตีตายเหรอ
ก็กลัวแหละ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่เอาเนี่ยแหละ แต่เราไม่ได้โตตัวนู้นเราโตตัวนี้
เชด บะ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 
<sighs> คุณระเบือน
แล้วก็ติดจี้อีกใบหนึ่งเหรอ
ใช่สับเปลี่ยนก่อน
ฮะ
ไอ้นั่นมันติดพิษอยู่ไง
อ๋อ
ใช่ไหมไอ้นี่มันติดพิษอยู่ไอ้นี่ติดพิษโอ้กระจายหมดแล้วเนี่ย
ใช่ เอาวะ
นี่ อ่ะวางให้สวย ดูให้เก๋
เอาวะ แต่นี้ไฟยังไม่ได้ติดจี้จากมือ
<laughs>
แล้วติดทำไมตั้ง4ใบไอ้บ้า
มันก็มีนี่ไงเดี๋ยวนี่ทิ้ง
เออ ค่อยดูมีเหตุผลหน่อย
สองใบ
เออรีดเด็กว่ะ ตาหน้าโมมิหายหมด
ใช่โมมีก็หายหมด มันอยู่ไหมเนี่ย
มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย109
ใช่มัน109
ตาหน้าก็ตายอยู่ดีนะเอ้ยตาหน้าพี่ฟูตีก็ตายอยู่ดีนะ
ก็ตายอยู่ดีแหละ เฮ้ แล้วกูจะรอดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะควิกบอล เอา โอ้ยเล่นยากจุก เดี๋ยวนะ เอาไอ้นี่มาวางแล้วกัน เอ๊ไม่อยู่ เอา ว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งมาวางไม่อยู่ ไม่นะ อ่ะเอาไทนูมาวางก็ได้ แต่ว่าตัวตีเราจะตายหมดแล้วเนี่ย เราตัวสำรองมาดีกว่า นี้ อ่ะ ได้แล้ว เสร็จ ตี
103
103แล้วก็เอาจี้นี้มาติดนี่
แล้วก็ จี้ไฟก็ได้ฟ้ามันใช้จี้อะไรก็ได้
ก็เหรอติดได้หมดเลยเหรอ
ไม่ติดต้องติด2ตัว
อ๋อก็ติดให้นี่นั่น
ก็เป็น200พอดี70ก็เป็น200
ใช่ กูจะไส้แตกตายเลย my god
กูก็เหนื่อยไม่แพ้กันจัว
มึงบอกเหนื่อยไม่แพ้กันกูเหนื่อยกว่านะ กูเหนื่อยกว่า
เอาไงดีวันนี้ เอาอย่างไรดีนะ นี่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย มัน109
ใช่
109ขาดอีกเท่าไหร่
109
ขาดอีก110
เนี่ยฮะ
ถูกไหม ชิบะเลยแล้วกัน
โอ้ อย่ามีอะไรมากกว่านี้เลยแค่นี้ก็จะตายแล้ว
ต้ องตั้งตัวที่2อ่ะ ตัวแรกกูจะตายแล้วเหมือนกัน
ไม่
แลกๆกันสักตัว2ตัว
โอ้
ฟ้าตัด4ใบ
4 ใบ จุบปุ๊บ อ่ะตัดอะไร4 ใบวะ
ตัดไงตัดกูจะจั่ว4 ชิบะ 4 4ใบ1
อ๋อ อ่ะ
2 3 4ฟ้า ไอ้นี่โดคุร็อก
โดคุล็อกโอ้ my god
เอาไอ้นี่ออกมา เสร็จปุ๊บใช้น้องหมาเฮลก้าชาร์จจี้ เจ็บ20ฟ้าขอ20หน่อย
ได้เลย
อย่าไปวางตัวมืออีกล่ะ
เออเขินอีก ลืมไปสิจะ
โอเคลืมก็ได้ลืมก็ได้
แหมพูดบ่อย ลืมบ้าง เนี่ย ที่มึงเห็น damage เนี่ยมึงก็ลืมไปบ้าง
ตีตายไปซะ
เอ้า ลืมมันไปไม่ได้เหรอ
ตี50ก่อนครับแล้วก็ติดพิษ104นะครับเรียบร้อย
ลืมมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตีโหดมาก
ดุจังวะ
จำได้ทุกเม็ดเป็นไง
จำได้ทุกเม็ดด้วย
เข้ม
ขึ้นไปก่อนนะ จั่ว
ทำไมเอาตัวนี้ขึ้นมาคิดว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาซะอีก
เอาตัวนี้แหละ
ตัวนี้มันตีไม่ตายดิมันต้องโว
เอ้านี่ไง
อ๋อ
กลัวอะไรอ่ะนี่ไง
เจดเค
ไอตัวนี้ก็โวน
เจทู
ไปเนี่ยหนูโตแล้วเห็นไหม
เอาว่ะ
หนูโตแล้ว
หนูทำได้
เห็นไหมหนูทำได้ นี่ เนี่ยจริงที่ไฟ
หาจี้ไฟ 2ใบ
หาจี้ไฟ2 ใบ
นี่เหมือนกับว่าเอาจี้ไฟมาทิ้งรัวๆเลยนะครับไม่ได้หาเหี้ยอะไรเลย
ลีด กู
รีดละ
ไม่ไหวแล้วอุบาทเหลือเกิน
เอาว่ะ
อันนี้เอาขึ้นมือ เวลเดอร์ แปะ
แปะ2จี้ด้วย
ใช่
แล้วจั่ว3
เพื่ออะไรเนาะเดือน
ตี
ไป
103ตาย
ใช่
เอื้อ
ฉันก็ไม่ต้องชาร์จอะไรแล้วล่ะหมดแล้ว
ชาร์จได้นะชาร์จลงนู่นได้
ชาร์จฉันชาร์จให้แกแล้วกัน
ไหนๆก็จี้ก็หล่นหลุมแล้ว
ชาร์จ
ชาร์จได้ใบเดียวจบแล้ว
ได้ใบเดียวใจเย็น
จัว
นี่ส่วนฉันก็ฆ่าอียาโดคิงได้แล้ว
อีโว
3ไพ่เก็บก่อน
ใช่แล้ว อีโวยาโดคิง แล้วก็ชาร์จี้จากน้องหมา มีไหมวะ เผื่อติดไพ่มีไหม อีกลูกหนึ่งอะ มี
โอ้ย
เจ็บอีกลูกหนึ่งเป็น40ฟ้าหยิบมาอีก2บาทอีก2เม็ด damage
อย่าทำอะไรบาชาโมฉัน
ฉันตีไม่แรงหรอก
ตีไปแรงเลย แทบอ้วกอยู่เนี่ย
<laughs> เสร็จปุ๊บขอติดจี้ให้กับค้างคาวผี
ผีด้วย
หลังจากนั้น
นั้น
คาลิน
โอ
บวกพ้ลังโจมตีอีก60ตามไพ่ที่ฟ้าเก็บไปบาลายี่ก็จะเป็น60บวก50เป็น110แล้วก็ติดพิษอีก104เป็นเท่าไหร่วะ250
โอ
เป็นไง้ล่ะ
โมมิ
โมม
กูคิดถึงมึง
แล้วก็ติดพิษอยู่ด้วยอีก140เธอละ140แกต้องตายแน่นอนเธอนี้ไม่ถอยตาย
โมมิ โมมิ มึงอยู่ไหน
<laughs> มันร้องเรียกโมมิ
ตายแล้วฉันไม่อยากใช้เทรนเนอร์ที่อยู่บนมือเลยสักใบเดียว
ใช้เธอ
เดี๋ยวนะ
ถอยไงถอยไง
นี่ดีว่ากูคิดไม่ออกแล้ว บอสดึง
ไอ้ ดิวแม่งเคี้ยที่สุดแล้ว
กูสับเปลี่ยนด้วยกูหนี เอาตัวข้างหลังมาตี โอ้กระจาย อุ้ย damage หายกระจาย
อืด ถุยไม่ได้มึงเอากลับมาวันนี้250กู
โอ้เหรอ อุ้ย damage หาย
มี damage หายเดี๋ยวมันเหนียวเลย
ออกตัน หาอะไรให้กูหน่อย
เฮียขึ้นลง
โมมิเธอไปอยู่ใต้ตูดอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะลูก ฉัน
เอาว่าถ้ามันตีตาย เราขึ้นไปตีมันก็ไม่ตายอยู่ดี
เหี้ยมันไม่มีอะไรแล้ว
เอาว่ะ ตีและชาร์จว่ะจะออกตันมาตีกูเลยเหรอ เข้มข้นเกินไปนะ
ทำไมกูต้องเอาออกตันขึ้นมาตีเลยเหรอ
ชาร์จให้ออกตันตี
นี่กูจำเป็นต้องทำขนาดแบบว่าเอาออกตันขึ้นมาตีเลยเหรอ
ใช่
นี่มีความจำเป็นขนาดนั้น
เพนกวินมึงไปไหนเนี่ย
จะไปไหนอ่ะ
นี่ไม่ไป
ก็มีอยู่ที่เดียวแหละ จะหยิบตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แล้วกูก็หยิบมาไม่ได้นี่ไงนี่ที่มึงเห็นนี่แหละ อ๋อนี่ไง รอดแล้ว
เฮ้ย
โตเลย
โตกูถ้ามึงตีตัวนี้ตายกูขึ้นกลับไปตีตายเลยนะ วัวทำเฮียอะไร
ไม่โวดิ พอบอก
วัวทำมะเขืออะไร
จริงกูจะโวทำไม
ถ้าอันนี้ตายยังแบบยังเสียแค่2ไพ่อันนู้นตายนี่3ไพ่เลยนะ
โอ้ยทำไมชีวิตกูมันช่างลำบากขนาดนี้ตี
เอื้อ
จริงๆกูดึงโดคุล็อกก็ได้นะเนี่ย
ทำไมไม่ดึงโดคูล็อกอ่ะ ให้เปลี่ยน
ตีโด
ให้เปลี่ยนกันได้โดคูล็อก เพราะไอ้นี่มันชาร์จจนเต็มแล้วไม่มีประโยชน์
เสร็จเอาหมาลงหลุมไปด้วย
เอื้อ
<laughs> เอาหมาลงหลุมไปด้วย
ข้าคือยาโดคิง
ไม่กูกว่าจะมาถึงจุดนั้นมันเหนื่อย
จัว
มากเลยนะมึง แม่งติดคัมภีร์ด้วย
จัวซี
มันติดคัมภีร์
<laughs>
มันติดคัมภีร์
ติดคัมภีร์นะไม่เท่าไหร่หรอก แต่นี่
โอ้ยกูก็แห่อยู่นี่นี่วะ
เรียบร้อยครับ นู่นเอามา
ไม่ให้
ตี
ไม่ให้
เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จยาโดคิง แล้วแม่งเป็นบอสใบเดียวนะนี่คือไพ่3ใบ
โอ้ยแย่จริง
เรียบร้อย
แล้วมูมีผมล่ะ
นี่ไงจี้เมมโมรี่
ไม่ได้ใช้
มึงทิ้งไปแล้วใบหนึ่งอ่ะโมมิอ่ะใช่ป่ะ
ไม่มี
ต่อ
ไม่ได้ทิ้ง
อ้าวเหรอ
ถ้ากูทิ้งกูก็เรียกวัติชาอีวัติอีวัตชิลกาจากมือแล้ว
อ๋อ2ใบจริงด้วย
นี่ไม่ได้ทิ้งบนมือก็มีนี่วัตชิลกาอยู่
โอ้
ไม่
เนี่ยแพ้เพราะค้างคาวไปนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งไทนูสักทีจริงๆเด็กมึงต้องตั้งไทนูตัวหนึ่งนะมันถึงจะ smooth กว่านี้
อยากจะบอกว่าไม่ต้องตั้งหรอกคือดูบนมือซะก่อนดิ ล้นทะลักขนาดนั้นตั้งไทนู
ไม่ มันจะได้ทิ้งได้ไง ถ้าแบบไม่คิดอะไรก็ทิ้งให้หมดนะโอเค
อยากจะบอกว่าบนมือมีแต่จี้ไอ้นั่น
ฮะ
มีแต่จี้
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับกับการเล่นในวันนี้นะครับก็เป็นชัยชนะของยาโดคิงจู่โจมครั้งเดียวซึ่งตอนนี้อย่ามาแซวนะครับว่าเด็กจู่โจมครั้งเดียวแม่งจู่โจมครั้งเดียวจริงๆ
ปู่โกง
ครั้
เนี่ย
งที่แล้วนี่ที่พี่ฟ้าเล่นจู่โจมครั้งเดียวนะครับแม่งจู่โจมครั้งเดียวจริงๆนะครับ
ใช่
ครั้งเดียวจบเลยนะครับแล้วก็เป็นความอ่อนแอของพี่ฟ้านะครับจริงๆเด็กบาชาโม่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะสำหรับปู่นะครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
โอ้
โอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเปิด Pre-order สำหรับชุดใหม่แล้วเนาะ
ใช่
ชุดหอกหิมะขาวชื่อแม่งไม่คุ้นเลย
แล้วก็
แล้วก็พูดทมินนะครับ
พูดทมิน
ในราคา 1,350 บาทนะครับแล้ว
น้องๆก็มาดูกันได้ว่าพี่ฟ้าจะเปิด AA ได้อีกหรือเปล่าโอ้ย
ช่างจะขี้โม้เหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่รู้จะไป
โคตรขี้โม้เลย
pre-order ที่ไหนสามารถมา pre กับปู่ก็ได้ทักมาในเพจได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับบล็อกนี้ก็คือใครซื้อ2บล็อกนะครับก็มีส่งฟรีให้ด้วยนะครับ
ว้าว
โอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเรา2คนก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาตรงนี้เลย
ดี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ